สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า มาพบเจอกันอีกแล้วด้วยพี่น้องเด้อมาพบพอกันอีกแล้ว พี่น้องตื่นขึ้นมาเราเห็นคลิปนี้ที่แม่ตายแชร์ไปในโพสต์พี่น้องมูเจ้าเห็นบ่เออ ฟังเบิ่งนะคะ ฟังเบิ่งนะคะ อันนี้จาก Facebook ของมัน เดี๋ยวนะ
แม่หามาให้มุกส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย
เดี๋ยวนะคะ
ลูกไม่มีตังค์จะกินละมุกอยากมีรถไปทำงาน มุกอยากเข้าสังคมที่ดูดี เพื่อนมุกแต่ละคนมีแต่มอใหญ่ๆจบมาแต่มอดังๆคนอย่างเงี้ย
อืม
รู้ตัวเองไงลูกอ่านหนังสือเตรียมสอบราชการละ
อืม
ตอนที่อ่านหนังสือเตรียมสอบราชการอ่านหนังสือ speak English มุกพูดอังกฤษได้ แม่หามาให้มุกส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย ลูกไม่มีตังค์จะกินละกลัวแต่ตัวเองมีหนี้กลัวแต่ชีวิตไม่ติดดิน ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีดี ไม่ใช่อยู่ไปแค่วันๆคิดแต่ตื้นๆไงรู้จักไหมความคิดตื้นๆเนี่ยพูดที่มันจริงๆจังๆเลยชอบพูดนี่มันดุๆเนี่ยแม่ไม่ฟังไงมุกอยากมีรถไปทำงาน มุกอยากเข้าสังคมที่ดูดี เพื่อนมุกแต่ละคนมีแต่มอใหญ่ๆจบมาแต่มอดังๆ เอาอย่างอยู่แล้วมาทำตัวขี้คอกอยู่ได้ รู้จักไหมทำตัวขี้คอกอะทำตัวขี้ข้าขี้คอกไปวันๆนั่งรถไม่อยากนั่งหรอกไอ้รถสาธารณะเนี่ยไร้ประโยชน์มันมีแต่ความว่างเปล่ามุกไม่อยากพูดหรอกพูดก็ยิ่งมีแต่ความเจ็บ เจ็บช้ำพ่อแม่เวรกรรมในเกิดมาคู่กัดคู่เวรไงไม่มีวันเจริญได้หรอก ถ้าลูกไม่ไปค้นหาให้เนี่ย ลูกจะคอยดูแม่ใช้หนี้กยศให้มุกด้วยสามแสนแม่ใช้เองเลยลูกจะไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวลูกจะเก็บเงินไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่นอกละไปทำงานอยู่เกาหลี
เอาซ้ำนี่ <laughs> พี่น้องไปตามเบิ่งต่อนะคะ TikTok ชื่อสุพีเอออายสุพีเพิ่นอัดไว้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสิกราบขออภัย ขออภัย สิบอกว่า ถามว่าเคยทะเลาะกับแม่บ่เคยเถียงกันบ่เคย พี่น้อง เคยเถียงเคยทะเลาะแม่นะนู่นนี่นั่น แต่ว่าพ่อกับแม่นี่พี่น้อง ยกไว้เหนือหัว ยกไว้ทูนหัวดิพี่น้อง ตัวแม่ตายเองตัวตัวข้าพเจ้าเองนี่พี่น้อง เกิดมาในในครอบครัวที่ยากจนเลยกับว่าอะไรพี่น้องพ่อแม่แม่ยากจนนี่พี่น้อง แม่หาบของขายอยู่โรงเรียนพี่น้อง หาบของขาย แต่ว่าแม่ตายไม่เคยคิดอายเลยนะเพื่อนๆพี่น้อง ไม่เคยคิดอายเลยที่มีแม่หาบของขายที่แม่มีแม่เป็นแม่ค้า ไม่เคยคิดอายเลยเพื่อนๆ ตัวของแม่ต่ายเองนี่เพื่อนๆหาบหวานเย็นอันเอาเอาหวานเย็นใส่ข้อศอกไหมเพื่อนๆเออเนาะคันสิเว้าไทยแน่กลางแน่หากเขาเจ้าบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเอาหวานเย็นเอา น้ำตาลเชื่อม เอาไปใส่ช่องฟรีซแล้วให้มันเป็นหวานเย็นแล้วเอามากินนะเพื่อนๆเออเฮ็ดแบบนั้นเอาไปขายเอาไปขายโรงเรียนแล้วแม่สิให้มื้อละส่วนปลายห้าบาทสี่บาทห้าบาทจะเก็บเงินจะทำอย่างนั้นตลอดจนเรียนจบมสามเพื่อนๆ เป็นสาวแล้วที่มสามแต่แม่ต่ายบ่เคยอายดิแม่ต่ายไม่เคยอายไม่เคยอายที่เกิดมาจนไม่เคย ไม่เคยไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครใดๆใดๆเลย เพื่อนๆขนาดเรียน แม่แม่กับพี่สาวส่งเรียนถึงปริญญาตรีไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบกับใครและไม่เคยไปอาจเอื้อมเปรียบกับคนอื่นว่าตัวเองจนจะอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวและไม่เคยว่าให้แม่ว่าอะไรยังไงแม่ขี้คอกแม่ไหนไหนไหนไม่เคยพูดอะไรยังไงให้แม่ทั้งนั้นพี่น้องตัวตัวแม่ต่ายเองนี่จะเทิดทูนแม่กับพี่สาวเหนือหัวเพราะว่า เขาอุตส่าห์ส่งสาธุอุตส่าห์ส่งเรียน อุตส่าห์ส่งเรียนอุตส่าห์ส่งเสียเราให้เรามีวันนี้ไหมพี่น้อง ถามว่า กะ กับเพิ่นอารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ศูนย์ก็เข้าใจแหละเพิ่นอาจสิโกรธอาจสิโกรธกับใครอะไรยังไงมาแต่ ที่สาธารณะที่เจ้าพูดและ เจ้าไม่ควรพูดอย่างนั้นกับบุพการีเจ้า แม่ต่ายเชื่อมากเลยเด้อเพื่อนๆคนที่ไม่ได้เทิดทูนพ่อแม่ไว้เหนือหัวนี่ ให้ตายยังไงเจ้าก็บ่เจริญแม่เจ้าสิไปสอบ เจ้าสิเป็นอีหยังเจ้าก็บ่เจริญ เจ้าสิเฮ็ดอีหยังเจ้าก็บ่เจริญ พี่น้องเจ้าบ่มีสิทธิ์มา มาว่าให้แม่แบบนั้นแม่พี่น้อง เออเจ้าบ่มีสิทธิ์มาว่าให้แม่ทำตัวขี้คอก ไหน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 ไม่ได้เจ้าเว้าบ่ได้เจ้าเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเออเจ้าเว้าได้เจ้าเฮ็ดได้แต่ มันเจ้าสิไปเฮ็ดกับคนอื่นเป็นร้อยเป็นพันเป็นพันเป็นร้อยคนอย่างดีไปเทิดทูนเขาแต่เจ้าเหยียดหยันแม่พ่อของเจ้าแบบนั้นเจ้ามีแต่สิตกต่ำ เจ้ามีแต่สิตกต่ำพี่น้องเจ้าอาจสิได้ยี่ดอกเจ้าอาจสิสอบติดเพราะว่าเจ้าเก่งเจ้าเว้าภาษาอังกฤษเจ้า speak English แต่มื้อนึงเจ้าสิตกต่ำเจ้าเชื่อเจ้าเชื่อข่อยเด้อมื้อนึงเจ้าสิตกต่ำแล้วเจ้าสิบ่พ้อความเจริญพี่น้อง อืม กล้าเว้าแบบนี้เลยแม่ไตกล้าเว้าแบบนี้เลยคนที่บ่กตัญญูรู้คุณกับพ่อกับแม่แม่ไตกล้าเว้าแบบนี้เลยเจ้าสิตกต่ำเจ้าสิบ่มีวันเจริญเจ้าสิ เจ้าสิเจ้าสิได้อยู่ดอกอืมเพราะว่าเจ้าเก่งเจ้าเก่งเจ้าเก่ง แต่ว่าเจ้าสิ เจ้าสิไม่สมปรารถนาแม่พี่น้อง เออ คือพ่อแม่เนี่ยพี่น้อง พระในบ้าน เจ้าไปเฮ็ดบุญกฐินร้อยวัดพันวัด เจ้าไปเฮ็ดบุญเก้าวัดสิบวัดบ่ทอเจ้ามากราบแม่เจ้าครั้งหนึ่งบ่ทอเจ้าเว้าดีกับแม่เจ้าครั้งหนึ่งพี่น้อง เออ อันนี้แม่แต่คิดว่าหลายๆคนหลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้เรื่องนี้สัจธรรมข้อนี้แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่คือพระในบ้านนี่พี่น้อง เป็นพระในบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าคันบ่มีพ่อแม่บ่มีเฮาแม่พี่น้อง เออ หดหู่จิตใจที่ได้ฟังคลิปนางที่ได้ฟังอ่า TikTok อันคุณสุสุสุพี่นี่เนาะอืมหดหู่หัวใจกับนางบ่รู้ละว่านางรู้โตไปหรือนางเป็นไผอีหยังจังใดตอนนี้ แต่ว่า <laughs> ความหยาบความรู้สึก สันดานดิบของนางมันออกมาแล้วถ่ายทอดอยู่ในลงคลิปนี้พี่น้อง เออลูกเทวดา เจ้าสิเป็นเทวดามาแต่ไสกะสร้าง ถ้าเจ้าเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้กับบุพการีเจ้า เจ้าบ่มีทางเจริญ อืม ขอการันตีขอ ขอพูดเลยตรงนี้ อืมเจ้าบ่มีทางเจริญ เพราะว่า พระในบ้าน ดีที่สุดไหมพี่น้องเพิ่นยากเพิ่นจนเพิ่นอีหยังกะคือเถิดทูนไปไว้เหนือหัวเออคันสิแม่นมีเรื่องทะเลาะกันอีหยังนู่นนี่นั่นก็โอ๊ยแม่แม่ปล่อยให้ลูกเฮ็ดซะแม่อย่าเพิ่งขัดลูกเถอะแม่สิเฮ็ดลูกสิเฮ็ดให้แม่เบิ่งลูกสิไปสู้ให้แม่เบิ่งว่าลูกเฮ็ดได้แม่ถ้าเบิ่งลูกเด้อเนี่ย เนี่ยคำที่คำที่พวกคำที่แม่ตายเคยเว้าเคยเว้าแม่แม่ถ้าเบิ่งตายเด้อแม่เด้อแม่นั่งอยู่ซื่อเด้อแม่ถ้าเบิ่งตาย อืม เคยบอกกับแม่เคยบอกกับแม่ แล้วโตพี่สาวของแม่ตายเอง คือกล้าเฮ็ดอีหยังกล้าสู่ชีวิตกล้าเปิดร้านให้กล้าอีหยังสิเว้ากับแม่จังซั่นแม่ แม่ถ้าเบิ่งตาย แม่ถ้าเบิ่งตุกอืม แม่แม่แม่ให้ให้ลูกขอโอกาสเฮ็ดเด้อแม่แม่อย่าขัดเด้อแม่อย่าขัดเด้อคันมีการทะเลาะกันแม่นบ่คันมีการขัดกัน ทุกครอบครัวมีการทะเลาะกันแหละพี่น้องเฮาขอเฮาเฮาคือเฮามันมันขัดแย้งแม่ขัดแย้งทั้งคนรู้สึกเฮาก็ทะเลาะกันกับแม่เออเข้าใจ แต่ว่าทุกอย่างเราจะเอาไม่ไม่เอาไปพูดในที่สาธารณะ เราจะไม่เอาไปพูดประจานพ่อแม่เราอย่างนั้น พี่น้อง เทิดเทิดไว้เหนือหัว แม่คอยทุกข์ทุกข์คักเองเลยพี่น้อง มีสินสองตรงสองตัว ใส่ไปขายใส่ไปขายของยังเลี้ยงแต่ข่อยเทิดทูนแม่ข่อย ทุกวันนี้ข่อยเทิดทูนข่อยแม่ข่อยไว้เหนือหัว แม่ค่อยป่วยพ่อแม่ค่อย คือแม่ข่อยเฮ็ดงานหนักนะพี่น้องเออแต่ว่าณตอนนี้ข่อยก็ยังเทิดทูนแม่ข่อยไว้ถึงเหนือหัวบ่มีไผมาแทนทดแทนแม่ข่อยได้ แม่ข่อย the best แม่ข่อยที่สุดที่สุดของผู้หญิงอืมข่อยเทิดทูนแม่ข่อยไว้เหนือหัว ฝากคลิปนี้ไว้แล้วกันพี่น้องว่าแม่ตายได้ฟังหรือแม่ตายหดหู่หัวใจไหมพี่น้องกับคลิปสาวคนนี้นะคะมื้อนี้แม่ตายต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามแม่ต่ายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแม่ต่ายไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ต่าย วันนี้แม่ต่ายต้องกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ